นะคะโก้นะคะบอกว่าที่ได้แรงบันดาลใจในการตั้งชื่อนะเพราะว่าพี่โก้อาจจะเกิดวันที่เจ็ดนะคะอันนี้เดาเอานะ <laughs> ไม่ใช่คือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่เป็นนายพิธีแต่งงานนะคะก็ต้องหาชุดนะคะที่เป็นชุดสุภาพใส่ใช่ไหมคะหรือว่าจะเป็นเพื่อนเจ้าสาวทีมเจ้าสาวนะคะญาติผู้ใหญ่เนี่ยนะคะมาได้เลยชุดนี้นะคะไปได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานบวชนะคะเทศกาลต่างๆนะคะงานอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องการความสุภาพและความดูดีค่ะที่นี่ค่ะศูนย์ศูนย์เจ็ดโก้นะคะมาหมดแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเสื้อนะคะที่มาพร้อมกับกระโปรงค่ะหรือว่านะคะจะเป็นเสื้อค่ะมาพร้อมกับกางเกงค่ะหรืออันนี้นะคะจะเป็นนะคะชุดดำนะคะก็ใส่ในพิธีต่างๆนะก็มาได้เลยนะคะและด้านในนะคะอย่างที่น้องจะให้ดูนะคะเป็นงานลูกไม้นะคะสวยมากแน่นมากแล้วสีที่ร้านเนี่ยหวานโอเวอร์เลยนะคะคือใส่แล้วดูผลักผิวเห็นไหมคือจากที่แบบว่าผิวดูดีอยู่แล้วเนาะพอใส่สีแบบนี้นะคะก็จะดูแบบว่าผ่องมากขึ้นนะคะหรือสำหรับนะคะหลายคนอยากจะซื้อเสื้อฝากญาติผู้ใหญ่นะคะในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะหรือปีใหม่ไทยเนี่ยเนาะก็ต้องคิดเอ๊ะซื้อแบบไหนซื้อแบบไหนดีนะคะมาร้านนี้เลยค่ะศูนย์ศูนย์เจ็ดโก้นะคะรับรองเลยนะคะว่าลูกไม้หนาแน่นนะคะผ้ามีซับในใส่แล้วไม่คันนะคะแล้วซิปของเขาเนี่ยใช้ซิปอย่างดีนะไม่ใช่ซิปไก่กาอาราเล่รูดปื๊ดทีเดียวแล้วพังนะคะอันนี้ซิปดีมากๆเลยนะคะ confirm ค่ะส่วนผ้าไทยนะผ้าไทยก็จะเป็นชุดแบบเดรสเลยนะคะสำหรับสาวออฟฟิศนะคะที่โอ๊ยตายแล้วฉันอยากจะมีชุดผ้าไทยใส่จังเลยแต่เงินเดือนนะคะไม่เอื้ออำนวยที่จะไปใส่ผ้าไหมแพงๆนะคะแบบนี้ก็ได้นะคะราคาน่ารักค่ะหรือจะเป็นนะคะดอกกุหลาบนะคะก็จะเป็นลายฮิตตลอดกาลเลยค่ะแล้วก็รวมถึงนะคะเห็นไหมสีแดงนะคะแดงเบอร์กันดี้แดงมะเหมี่ยวเนี่ยมันแบบฉ่ำบาดใจเลยนะคะสีชมพูหวานนะคะหวานหวานนะคะหวานยิ่งกว่า blush on ที่หน้าน้องกวางนะหรือจะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้แค่คุณเห็นด้านหลังคุณยังอยากเห็นด้านหน้าเลยนะคะและที่นี่เนี่ยเขาขายนะคะราคาส่งถูกมากเลยสามตัวขึ้นไปใช่ไหมคุณพี่สามตัวขึ้นไปก็เป็นราคาส่งแล้วก็อันนี้ค่ะ สีเหลืองเหลืองแบบนี้นะคะรถไฟไม่กล้าชนเลยนะคะเพราะว่าเหลืองมากนะคะแล้วก็เหลืองสวยด้วยนะคะเห็นไหมคะว่าแต่ละสีเนี่ยคือแบบดูดีนะคะแล้วก็จะมีนี่ค่ะ สีเทานะคะจะเป็นสีสุภาพนะคะหลายๆคนชอบใส่นะตีโป่งทางกระบังเข้าไปนะคะรับรองเลยนะคะหาสร้อยมุกมาใส่สักเส้นหนึ่งเนี่ยสวยมากๆเลยแล้วก็จะมีนะจ๊ะให้ดูแบบเบื้องต้นคร่าวๆนะเป็น sample นะคะอันนี้แบบหุ่นวัยรุ่นใส่แล้วก็แบบดูสวยเลยนะคะเพราะว่าจะมีขนนกเนี่ยเพิ่มความฟรุ้งฟริ้งนะคะและเห็นไหมคะว่าการเย็บของเขาเนี่ยเม็ดต่อเม็ดเลยนะคะปักลายสวยๆนะคะซิปก็เป็นแบบว่าซิปทองอันนี้แพงนะเนี่ยเขาลงทุนนะรู้ป่ะเห็นป่ะเนี่ยอ๋อดูดิ นะใครที่สนใจนะคะ อย่าลืมนะจ๊ะร้านนะ ศูนย์ศูนย์เจ็ด โก้นะคะ เข้ามาได้เลยค่ะ ถ้าเกิดยิ่งหน้าตาสวยนะคะ พี่โก้ให้ราคาพิเศษเลยนะคะ ถ้าเกิดว่านะมีลูกมีสามีแล้วนะคะ อันนี้ค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะ สวัสดีค่ะ